ว้า อีแตนมินินะครับ อู่ บ.เจริญยนต์ครับสวัสดีครับบุญโก้ โอ้
เก็บงานแล้วครับวันนี้ไล่เก็บงาน
มาไม่ทันนะครับมาว่าจะถ่ายช่วงตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่เริ่มชำแหละรถนะครับ เริ่มชำแหละรถแล้วก็ ขายเป็นเศษเหล็กใช่ไหม
ซากมันอยู่นู่น
ซากมันโอ้กองอยู่ เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันครับ ไว้ถ่ายตั้งแต่เริ่มทำนะครับ เริ่มทำอีแตนมินินะครับ ราคาเบาๆ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้มาอยู่ที่อู่ บ.เจริญยนต์ครับ บุญโก้ครับบริหารงานโดยหนุ่มบุญโก้นะครับ มาช่วยคุณตานะครับ อันนี้ทำกี่วันเนี่ย
ไม่ไม่ค่อยได้นับ
เออ
ถ้า
ว่างก็ทำ
ครับถ้าว่างจากงานอื่นก็
ว่างก็ทำครับ
ทำไว้ ถ้า ช่วงไหนว่างมากๆก็เสร็จเร็ว
อืม
ทำแต่มันทำแต่เรื่องเป็นอย่างเดียว อันนี้ทำรถพ่วงด้วย
อ่าถ้าว่างทั้งวันก็ทำทั้งวันครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีธุระไปไหนนะครับ อันนี้เครื่องมันใช่ไหม
นั่นครับเครื่องซักผ้า
เออ เป็น Mazda Family นะครับใช่ไหม
แฟมิลี่มาด้านน้อยอ่ะส่วนมากเขาจะคุ้น
อ่านี่ Mazda ตัวเล็กนะครับ
คุ้นปากมาด้านน้อยมาก
อ่า นี่ครับท่านผู้ชมเหมาะสำหรับนี่ขนหญ้าครับขนหญ้าขนฟางให้วัวให้ควายนะครับ เหมาะสำหรับไปไร่ไปนานะครับนี่เล็กกระทัดรัดนะครับผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับพวงมาลัยเบาวิวเลยครับ จริงๆนะครับนี่มันเล็กครับเป็นรุ่นเล็กรุ่นมินินะครับ เข้าซอกซอยเล็กๆง่ายครับเวลาไปเกี่ยวหญ้าครับ
มันวิ่งได้เร็ว
ตามทุ่งนาก็จะเป็นซอยเล็กๆครับเหมาะสำหรับ เอ่อท้องไร่ท้องนาของเรานะครับ ท่านใดที่มีเอ่อ ตุกๆครับหรือแท็กแล้วก็เอาเครื่องมาใส่ได้เลยนะครับ ชุดนี้เราก็ขายราคาประหยัดนะครับ อีแตนมินินะครับ ราคาประหยัดครับถูกจริงครับ โอ้ อู่ บ.เจริญยนต์นะครับรับประกอบรถอีแตนนะครับมินิ มีรถแล้วเอามาให้เราประกอบก็ได้ครับ หรือว่ามาซื้อเอาเป็นคันไปเลยครับคันนู้นเสร็จยังครับบุญโก้
เสร็จแล้ว ขับได้เลยนะครับ
คันนู้นเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่มีเจ้าของ
คันนี้เสร็จแล้วครับคันนี้ เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นหกบ่
ราคาหน้าร้าน สี่สิบหก ครับ
อ๋อหน้าร้านสี่หมื่นหกนะครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจครับก็มีเครื่องให้ลองนะครับมีเครื่องให้ลอง ก็ ขนเครื่องมาเลยครับขับกลับบ้านได้เลยหรือจะให้ ไปส่งก็ได้ครับ หรือเอารถสไลด์มาเองก็ได้ครับ หรือจะให้วีระดั้มแต่งไปส่งก็ได้นะครับ เรามีเทรลเลอร์ให้บริการนะครับ สี่หมื่นหกนะครับสี่หมื่นหกคันนี้ ราคาถูกถูกครับ โอ้สี่หมื่นหก ก็เหมาะมากนะครับถ้าเรามีรถ ไถเดินตามแล้วเรามีเครื่องแล้วก็คือซื้อไปก็ เราก็ยกขึ้นยกลงได้ครับ ตัวแม่คูโบต้านี่ก็จะใช้งานได้ทุกอย่างนะครับสูบน้ำก็ดี ใส่อีแตนมินิก็ได้ใส่รถไถนาเดินตามก็ได้ครับโอ้โห มีอยู่เครื่องเดียวนะครับถอดไปถอดมาได้เลย นี่มาชมบุญโก้เชื่อมนะครับ ซี โอ ทู ครับ ใช่ไหม
ซี โอ ทู ครับ
เออ แน่นอนแน่นอน
มันสะดวก ซี โอ ทู ทำงานได้เลย
ทำงานเร็วนะครับ ก็ยังว่างสองคันใช่ไหม
ครับ
โอ้ยังว่างสองคันครับท่านผู้ชมแต่คันมินินี่เราขายดีมากเลยนะครับ มินินี่ยังว่างสองคันครับนี่ยังทำเพิ่งทำเสร็จไปคันหนึ่งครับคันนี้เริ่มตามมา คันนู้นเสร็จแล้วนะครับนี่เริ่มตามมานะครับแต่ขายดีมากเลยครับ ซากรถอยู่นู่นครับเยอะแยะเลยครับ ก็คันใหญ่ก็มีนะครับคันใหญ่ คันนี้ครับ คันใหญ่ก็จะราคาก็จะอัพสูงขึ้นหน่อยครับประมาณหกหมื่นกว่าๆนะครับ ก็มาแวะมาชมได้นะครับที่อู่ บ.เจริญยนต์นะครับ บ้านกันทรารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หรือติดต่อมาทางบุญโก้ก็ได้นะครับ นี่เบอร์โทรเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรนะครับติดต่อมาเลยครับศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง เก้า หนึ่งครับสนใจติดต่อมาเลยครับ ผลิตและขายตลอดทั้งปีนะครับ หรือติดต่อมาทางช่องวีระดั้มแต่งก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะมาถ่ายตั้งแต่เริ่มนะครับเริ่มเริ่มรื้อเริ่ม คันซีนะครับ โละเหลือแต่คันซีนะครับว่าจะเริ่มถ่ายนะครับ แต่มามาไม่ทันนะครับ รถจะเสร็จก่อนแล้วครับ <laughs> มาช้าครับ
อันนี้ขั้นตอนเก็บงานแล้ว
ขั้นตอนเก็บงานครับมาช้าก็มาถึงขั้นตอนเก็บงานแล้วครับ บุญโก้เจริญยนต์ก็ TikTok ก็มีนะครับ TikTok เขานี่คนติดตามเยอะนะครับ ดังใน TikTok นะครับ บุญโก้ โอ้นี่ครับ เครื่องเชื่อมเขาครับ ต้องใช้ออกซิเจนด้วย
ซี โอ ทู นั่นแหละถัง ซี โอ ทู
อืม มันเป็นออกซิเจนไหม
ซี โอ ทู เราเรียกว่า ซี โอทู
อ๋อเขาเรียก
ครับ
ซี โอ ทู เขาไม่ได้เรียกออกซิเจนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่
ถังละเจ็ดร้อยอ่ะทีแรก
อืม
ลมมันถังละร้อยกว่าบาท
ลมถังละร้อยกว่าบาท แล้วออกซิเจนถังเท่าไหร่
ตอนนี้มัน เอาเคี่ยนกับลมมันตัวเดียวกันร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ไอ้นี่แรกเจ็ดร้อยห้าสิบ
เออ
ซี โอ ทู วันนี้อู่รถดำใช้กันแบบนี้หมดแล้ว
อืม
ซีโอ ทู หมดแล้ว งานมันเร็วด้วยไม่ต้องเก็บงานเยอะ
โอ้ มันเป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชม อืม ซี โอ ทู นะครับ โอ้เชื่อมง่ายเนาะ
เชื่อมเหล็ก ง่ายครับ
ลวดมันแพงไหมล่ะ
ลวดสิบห้าโลพันหนึ่ง
อันนี้ใช่ม้วนหนึ่งสิบห้าโลใช่ไหม
สิบห้าโลพันหนึ่งม้วนม้วนกิโล ม้วนห้าโลก็มี
อ๋อหนึ่งพันบาท
ม้วนเล็กห้าโล ห้าโลน่าจะสามร้อย
หนึ่งพันบาทก็ ใช้คุ้มอยู่เนาะ
มันก็ มันก็คุ้มอยู่แต่ต้นทุนมันก็จะสูงกว่าลวดตู้ธรรมดาอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เราไม่ต้องเปลืองใบเกียร์
อืม
เชื่อมเสร็จมันแทบจะพ่นสีได้เลยอะ
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามช่องวีระดั้มแต่งด้วยนะครับฝากอู่ บ.เจริญยนต์ด้วยนะครับ ของบุญโก้ครับหนุ่มไฟแรงนะครับ หนีจากชลบุรีมาอยู่บ้านนะครับสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม